รายการอีกแล้ว
เดวี่วางมือถือทับไมค์เปล่า เอาเหรอเกี่ยวด้วยเหรอ คือหนูวางไว้กับไอ้นี่เลยอะกับโต๊ะเลยอะไม่ได้มีอะไรตั้ง
อ้าวไม่ได้การ์ดเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้งั้นเดี๋ยวหนูแบบ
การ์ดหาย
กล้องก่อน
เอาแล้วเอาแล้วการ์ดอยู่ที่ไหน
คือ พี่นุ่น more please no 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 เราจะไม่แฉกันเองนะคะ
เชียร์อะไรคะ อยากดูพี่ซีดปะล่ะ
โอ้โหพี่ซีนี่รูปหลุดน่ากลัวมาก ทุกคนให้ดูภาพแบบสวยๆไปก่อนนะคะ อย่างเช่นอะไรแบบนี้นะคะ
เออ
ดูไปก่อน คือลบภาพความจำเมื่อคืนนิดนึง
เออสวยๆเราก็มีบอกเขาไป
สวยๆมันมีนะคะทุกคน
รอบนี้ต้องชนะ
พี่เจมมือนิดหน่อย
ยังรออยู่
อันเนี้ย
ไม่นับค่ะเพราะยังรออยู่
มืออุ้ยพี่เจมติดกิ๊บ
อ้า หน้าสาวเวอร์
พี่เจมคือบอไหวแล้ว มีทุกคน แต่ว่าในคลิป vlog หนูก็มีปิ่นนะ ตอนที่นอนหลับแล้วเอากระดาษชูยัดจมูกอะใน vlog
อุ้ยมีอุ้ย
แรงเกินอะ
คือตลกมากอะคือหนูว่ามันไม่รู้ตัวด้วยนะตอนนั้นอะ
แรงเพื่อนแรงเกิน
คือแบบโคตรตลกอะ
แต่แต่แต่ แต่แต่ เอ
เราถ่ายรูปกันแบบดีๆบ้างได้ไหม พี่ตอมอยู่ตอนที่หนูอัดเพลงปะเพลงสมองเหงาอะได้อยู่
อยู่ดิ
ไอ้ที่ร้องเพลงกังวลอะไร
ชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงหนึ่งอะ
คือตลกมาก ฉันไม่ต้องกังวลอ๋อร้องกันแล้ว แล้วคือตอนนั้นหนูไม่ได้อัดตัวเองเลยไงเพราะว่าอะไรอาย เขินเขา เบบี้เธอไม่ต้องกังวลนะ
กลางกลาง
กังวล
โอ้วันเนี้ย
ตลกมาก เหนื่อยอ่ะ
ทุกคนเราเพิ่งได้ใบเดียวเหรอคะ วี่คือปิ่นสองตอนเนี้ย
โหเสียงคือแหบไม่ไหว
ไม่ใช่ละ
อุ้ยแต่มีตอนที่นุ่นอะนอนที่พื้นอะตอนนั้นอะ
เอ๊ะรูปม่วงปะเสื้อม่วงปะ
จำได้ว่าที่มอนเปิดเสียงให้ดูแล้วว่าที่พูดภาษาจีนอะ
ไหน
หรือจะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอา อันนี้ไม่ได้เลยไม่เอาอุบาทมาก ภาพลักษณ์เสียหมด
ดูพี่เอิร์ธดิ
โอ้ภาพลักษณ์เสียหมดอันเนี้ย คือหนูจะไม่ใช่ผู้หญิง cool and เท่และสวยต่อไปอ่ะ
คือแต่ละรูปมันตลกมาก คือแบบ ดูแล้วตลกอะขำเกิน
Baby ต้องไม่กังวล
กัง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 
ขอร้อง
พี่มันตลกมากคือแล้วมันไม่สามารถออกอากาศได้เพราะมันแบบแย่เกิน
อุบาทอ่ะอันเนี้ย
ผมนี่รอดูเลยครับ <laughs>
ทุกคนเราต้องเลิกแกล้งกันเอง
พี่แฟนคลับแกงมันยังไม่พอใช่ไหม
แฟนคลับแกล้งไม่พอเราแกล้งกันเอง
เออ ทุกคนเราต้องเสียบที่ชาร์จแบตแป๊บนึงทุกคนดูหนูแนวนอนไปก่อนนะปะ
Baby ต้องไม่
คือกันวันไหน
กังวลอะไร
เพราะเวลานี้ฉันอยู่กับเธอนี่ไง
เงินน่ะมีเต็มเบ้าตังพอโอเคเดี๋ยวขอลบก่อน พี่เดวี่ ถ้าหนูจะขอแบบ ดาวน์โหลดล่าสุดอะ <laughs> คือหนูจะไม่เสร็จอะวันเนี้ย เอาแบบล่าสุดอะตรงไหน
ไม่รู้อ่ะทำยังไงอ่ะ
แบบให้มันตั้งค่าว่าดาวน์โหลดล่าสุด
อ๋อ มีปะ ตรงไหนวะหรืออันนี้หรอ เดท เดทแอป
เอ
นี่
อเก่งมากเก่งมาก
เอ อ นี่ พี่แอนนาเป็นชาวล็อก
ก็คือพี่ชายมาทำไมไม่ต้มน้ำ